อาร์ม มาครับ เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนร้อนนะดิ หลังจากที่น้ำท่วมไปนะครับ อุทกภัยครั้งใหญ่ในเชียงใหม่นะครับ แฟนเพจของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนที่ร้านนะครับยังปลอดภัยดีน้ำไม่ท่วมนะครับ ลูกค้าการันตีรถทุกคันนะครับ เปิดทำการปกตินะครับแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นทุกวันนะครับ ใครที่สนอกสนใจ อยากจะเปลี่ยนรถหรืออยากจะได้รถใหม่นะครับ อยากได้รถทำมาหากินนะครับ วันนี้นะครับ ติดตามไลฟ์สดนี้ดีๆนะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับเจ้ากระบะ แบรนด์หลัก ตัวท็อปนะครับ ค่างวดแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ออกรถกับเราได้นะครับ เงื่อนไขในการฟรีดาวน์ออกรถกับเรานะครับ หาเราที่แรกไม่ติดแท็กซิ่งไม่ติดเครดิตบูโรอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิต สอง คันที่จะพามาไลฟ์สดวันนี้ ที่จะพามาดูวันนี้ ฟรีดาวน์นะครับ ราคาประเมินธนาคาร สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนแปดหมื่น ขาย สามแสนกว่าบาทนะครับ เอาอะไรไม่ฟรีดาวน์นะครับ ที่สำคัญค่างวด เจ็ดพัน และได้โตโยต้านะครับ ผมไม่ได้เอาตัวโตโยต้าตัว J มาให้ลูกค้าดูนะ ที่เอามาคือตัว G ด้วย ตัวท็อปสุดนะครับ มีทั้ง สองจุดสี่ และ สองจุดแปด มีทั้งสีเทาและสีดำ สองตัวนี้จะเป็นรถไฮไลท์ของเราในไลฟ์สดนี้นะครับโตโยต้า
ห้า
สวัสดีทั้ง ห้า ท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ห่างหายไปนานนะครับผมนะ เริ่มกันกับเจ้าตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็น Revo ตัว gen ที่ สอง นะครับ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ที่สำคัญเป็น Prerunner และเป็นตัว G นะครับ ออปชั่นของตัว G นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้คือมันจะมีไฟตัดหมอกนะครับผมนะใส่เข้ามาให้นะครับ มีจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้อ่ะนะ อ่าได้ครับคุณอาร์มครับได้ครับได้ครับ ได้ครับคุณอาร์มคุณอาร์มรอผมก่อนแป๊บนึงนะครับผมอ่ะมา เข้ามากันที่ภายในนะครับย้ำอีกทีตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ G นะครับ Smart Cab นะครับ ถ้าเป็น สองจุดสี่ G จะยังไม่ได้เบาะหนังนะครับ ในขวบปีของเขานะ มีปุ่ม Power Mode Eco Mode ให้นะครับ จะต่างกันกับ สองจุดแปด นะ ถ้ามันเป็น สองจุดแปด จี โฟร์ นะครับ สิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาคือมันจะมีสวิตช์ปุ่ม ไอ เอ็ม ที ไอ เอ็ม ที จะเป็นปุ่มที่ช่วยให้การเข้าเกียร์มัน smooth ไม่ตกล่องเพิ่มขึ้น ลดปัญหาในการ สึกหรอของเฟืองเกียร์นะครับอ่ะเริ่มกันที่คันนี้ สองจุดสี่ G นะครับ ออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างนะครับ คือภายนอกจะ สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด มันเหมือนกันนะลืมปิด cab
ฮะ
เฮ้ยแล้ววิ่งไปแค่ สามสิบ โลหยอกหยอกหยอก
เออเออที่บีที่บีเออตกใจตกใจ
อ่า ย้ำอีกทีนะครับ สองจุดสี่ G นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคาประเมินธนาคารอยู่ที่ สี่แสนแดหมื่น กว่าๆนะครับแต่อยู่ในมือเราขายคันนี้ราคาตามหน้าเว็บนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโปรโมชั่นในไลฟ์สดนี้ จองซอให้เท่าไหร่นะจอง สองพัน ลด สองหมื่น นะครับอ่ะ ผมเอาแค่พันเดียวพอนะครับจอง หนึ่งพัน ลด สองหมื่น นะครับขับฟรีอีกสี่สิบห้าวันจ่ายค่างวดเดือนธันวาสำหรับไลฟ์สดนี้นะสองคันนี้เท่านั้นนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังวันส่งมอบนะครับผมนะ อาชีพไหนก็ออกรถกับเราได้
ไม่ได้
ไม่ได้ปิดจะเอาให้ดูกระจกพับเนี่ยเราเราก็ขู่กันจังขู่กันจังนะครับอ่ะตัวด้านข้างนะครับออปชั่นตัว
แค่อ๋อ
G นะครับจะมีลำโพงเสียงแหลมตัวนี้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานั่นแน่นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับช่องตัวนี้เป็นช่อง cool box นะครับเป็นช่องกล่องเก็บความเย็น นะครับจอเป็นระบบ touch screen มีระบบนำทางนะครับแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed เจ็ดกับเกียร์ถอยนะครับ สองจุดสี่ นะครับมีแค่สองสวิตช์นะครับมีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะครับเลือกฟังก์ชันการขับขี่ได้นะครับผมถ้า Eco Mode ก็จะประหยัดรอบต่ำแอร์ไม่ค่อยเย็นแต่ถ้า Power Mode เร่งแรงกินน้ำมัน แต่ สองจุดสี่ standard ของเขานะครับบล็อกเครื่อง สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด มันเท่ากันนะมันต่างกันแค่ระยะชักลูกสูบนะครับผมอธิบายสั้นๆคือถ้า สองจุดแปด ด้วยความที่แรงบิดมันเยอะกว่านะครับมันเลยทำให้เวลาเร่งเวลากดมันมาไวกว่าปกติแต่บล็อกเครื่องบล็อกเดียวกันเนอะวิธีซ่อมบำรุงดูแลรักษาง่ายๆเหมือนกันด้วยความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอัตราสิ้นเปลือง สิบสี่ สิบห้า ขึ้นอยู่กับเท้าคนขับนะครับที่สำคัญมันได้หกเกียร์ มันมีช่องให้ทดเกียร์เพิ่มขึ้นนะครับทำให้รถไม่ใช่รอบสูงแต่ทางหลักการซะละ
อืม
นะครับออปชั่นเอาเอาคุยกันที่ออปชั่น เอาดับก่อนนะ มีการขโมยนะ
อ่า
มีเสียง alarm ไหมนะกุญแจเป็นล็อกจากโรงงานนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับมีสัญญาณการขโมยให้นะครับ cruise control ไม่มีในรุ่นนี้ไม่ต้องถามนะครับ multifunction พวงมาลัยมีให้นะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับมาพร้อมกับสวิตช์ไฟตัดหมอก ถ้าไฟตัดหมอกของแท้จากโรงงานนะครับสวิตช์จะต้องอยู่หลังตรงก้านนี้เท่านั้นนะครับถ้ามาติดแยกตรงด้านข้างอย่างเงี้ยของปลอมของปลอมของปลอมพูดได้เปล่าว่าปลอม
อ๋อ
ฮะพูดได้เปล่า
เอาบอกว่าติดมาดีกว่าติดเองติดเอง
เออติดเองอ่ะติดเองได้ไปไปบุรีเออเออ
อย่าไปเรียกปลอมเพราะมันยังพอใช้งานได้อยู่
เออเราก็เป็นซะอย่างเงี้ยอาม หน้าจอทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีระบบนำทางให้นะครับผมมาปิดเลยนี่คิดอะไรไม่ออกปิดนะนะครับใช้งานได้ปกติแคปเปิดได้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับย้ำอีกทีปี สองพัน
หัก
ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาทด้วยนะมีห้าสิบเก้า บาทด้วยนะช่วงเนี้ย ไปติดดูไลฟ์สดแม่ค้าคนไหนมาเนี่ยฮะ ไปติดดูแม่ค้าไลฟ์สดคนไหนมาครับวันนี้ เจ็ดพัน บาทครับลูกค้านะ จอง หนึ่งพัน ลด สองหมื่น ขับฟรีอีก สี่สิบห้า วันแบตใหม่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่รับประกันหลังการขายหนึ่งปีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับผมอ้าวนี่เพจสิบหกนะครับนี่แผ่นเพจดูโครงสร้างหน้าหน้ากันนะ ขายถูกไม่ใช่ว่าเอารถมีตำหนิมาขายให้นะครับนะย้ำอีกที SHALEECAR SHALEECAR การันตีรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่ว่าท่านจะซื้อปีไหนสบายใจได้ว่ารถที่เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับแผ่นเพจนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก นะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับฝากระโปรงเดิมโตโยต้าแผ่นกันความร้อน อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ โบมลูกใหญ่เหมือนกันเนาะ เออโบมลูกใหญ่เหมือนกันนะเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เอ บี เอส มีให้นะครับคานหน้านะครับคานเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมไม่ได้มีรอยขันรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับหัวนุ่งหัวน็อตเดิมหม้อน้ำยังเดิมเลยนะครับการันตีว่าด้านหน้าเนี่ยเดิมชัวร์แน่นอนนะครับการันตีนะครับพาช่างที่ท่านรู้ใจรู้จักเข้ามาดูได้นะครับจะได้ไม่ต้องเอาคนกลางของพวกผมแต่พวกผม การันตีให้อยู่แล้วว่ารถพวกผมไม่ชนนะครับนะ สวยๆนะครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจ ทักข้อความเข้ามาได้พูดเหมือนในคลิปเลยเลย เออลืมบอกไปกล้องหลังด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องผมมันจะบอกพี่ตัว G ที่ไม่บอกเลยมี option อะไรบ้างมีกล้องหลังพร้อมตัวกะระยะให้นะครับสำหรับตัวนี้นะย้ำอีกทีสีเทาปีห้าเก้า สามเก้าเก้าค่างวด เจ็ดพัน ไม่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับออกรถวันนี้ฟรีดาวฟรีประกันจ่ายค่างวดอีกทีเดือนธันวาผ่านไลฟ์สดนี้น้ำมันเต็มถังเลือกรับส่วนลด สองหมื่น หรือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเออ กูท่องมาเป็น pattern เลยเว้ย เออนะตัวต่อมาครับผมไหนๆกับมารีโวแล้วเมื่อกี้ดู สองจุดสี่ จี เนาะ ขายเท่าขายตัวนี้ปีสิบห้า ปีห้าแปดนะครับเป็นรีโวตัว minor change ตัวที่สองนะครับรีโวตัวแรกมาปีสองพันสิบห้าแต่มาช่วงต้นปีตัวนี้เป็นตัวที่ผลิตช่วงประมาณเดือนสิงหานะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด เป็นตัว G แต่ไม่ โฟร์ wheel นะครับเป็น สองจุดแปด G ขับสองนะครับรถเดิมเชียงใหม่นะครับเจ้าของเดิมเอามาแลกรถตู้ที่ร้านไป เปิดราคาเลยครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ค่างวดประมาณ หกพัน นิดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ <coughs> ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับด้วยความที่เป็นตัว G และเป็นขวบปีใกล้เคียงกันเขาเรียกว่าเป็นเจนเดียวกันแล้วกัน กระจังหน้าเหมือนกันไฟตัดหมอกมีให้เหมือนกัน ไฟหน้าเหมือนกันเหมือนกันแทบทุกอย่างนะครับต่างกันแค่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ และ สองจุดแปด แต่มือสองมันจะต้องมีเอกลักษณ์ที่บอกว่าเนี่ยคือรถผม เออแต่ละตัวมันจะแบบเออมันต้องจำกันได้เนาะอย่างเช่นตัวเนี้ย ได้แม็กมา เนี่ยข้อดีของซื้อมือสองนะครับของครบ ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีทุกค่าดำเนินการให้แล้วรับประกันหลังการขายอีกมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับทำไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับผมนะ ตัวนี้เป็น สองจุดแปด G อีกเช่นกัน Smart Cab นะครับ cab เปิดได้นะครับผม มืดไปนะ นี่
นิดหน่อย
เบาะหนังนะครับเฉพาะเบาะ cab
อ่า ถ้าถ้าถ้าเป็นโฉมนี้นี่
<laughs> ไม่มี
ต่อให้เป็นตัวท็อปนี่เขาก็ยังจะเป็นแค่เบาะเบาะผ้านะพี่
ไม่มีเฮ้ย ไม่ครับมันจะเป็นตัวมันตัวที่มันจะเป็นเบาะไฟเบาะไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะหนังจะเป็นตัว สองจุดแปด diff lock ต้องเป็น โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูภายในกันไปดูภายในกัน ผมต้องเปิดประตูให้ตากล้องผมขึ้นรถอ่ะ คิดดูสิ แล้วผมก็ต้องเดินอ้อมนะครับผมหลายกาด อย่างที่แจ้งครับ ต่อให้เป็นปี สิบห้า ราคาประเมินที่ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น โดยประมาณเครื่องยนต์ สองจุดแปด เออ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายป่ะเฮ้ยนะครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วแบรนด์เนี้ยเรื่องเครื่องอ่ะ
นี่ไงนี่ไงพอไป สองจุดแปด จะมี สาม ปุ่มเห็นปะ
อ๋อเออจริงด้วยจริงด้วย
อ่าเนี่ย เนี่ย Eco Mode คือโหมดประหยัดนะครับ Power Mode คือโหมดเร่งแรงนะครับ เอ เอ็ม ที ใช้สำหรับช่วยให้การเข้าเกียร์มัน smooth มันง่ายขึ้นนะครับแอร์เป็นออโต้ด้วยความเป็นตัว G นะครับ จอ touch screen เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยทุกอย่างเบ้าของคันนั้นมาเลย ไม่รู้ใครลอกใคร
อืม
คือคันนู้นต้องลอกคันนี้นี่หว่าคันนู้นมันเกิดที่หลังไง
อ๋อ
นะครับผมนี่
อันนี้มาก่อน
เออคันนี้ตัวนี้ตัวแรกไงนะครับ กระจกปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ขึ้นลงนะครับผมนี่ไฟแอร์นะครับแอร์ออโต้แต่ไม่ใช่ dual air มีระบบนำทางเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จอสัมผัสเล่นเครื่องเสียงเล่นแผ่นซีดีได้มีช่องแผ่นใส่แผ่นซีดีด้วยนะแต่จอพับไม่ได้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้า cool box มีให้เหมือนกันนะครับนี่ cool box มีให้เหมือนกันนะครับ เล่นอะไรอ่ะ
อ่าดูว่ามันเย็นหรือเปล่า
เย็นดิ
ขอโทษด้วย
เย็นดิ
ฉันห้ามขับ
อ้าวซีรีเอาแล้วอะไรเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ล็อกไว้เหรอ อ่ะโอเคครับ คันนี้ สองจุดแปด G นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ราคาขายเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โปรโมชั่นตามที่ผมแจ้งนะครับ ดูผ่านไลฟ์สดนี้นะ ฟรีดาวน์ฟรีประกัน ออกรถวันนี้ให้น้ำมันหนึ่งถังนะครับ ถ้าดูผ่านไลฟ์สดนี้เนาะแล้วก็ผ่อนอีกทีเดือนธันวานะครับ ขับฟรีไปเลย สี่สิบห้า วันจะจัดการให้นะครับ เอารถไปทำมาหากินนะครับ ได้รถยกสูงเลยนะ น้ำทงน้ำ
อืมใช่ช่วงเออแบบว่าไม่ต้องกลัวเอาไป
เออ
ขับไปไหนก็ได้เลย
ได้ครับ เจอลูกระนาดเนี่ยไม่ต้องแตะเบรกไม่ต้องคานขึ้นแล้วครับ เหยียบคันเร่งใส่เลยนะครับ ได้ตัวแรงนั่นเนี่ยสองจุดแปด นะครับ สีดำนะครับ
อ่า
รถเดิมเชียงใหม่นะครับ เลขไมล์ประมาณรถใช้งานอ่ะเนาะ
ใช่
ครับ เลขไมล์ก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับ แสนนิดๆแต่การันตีหลังการขายให้หนึ่งปีอยู่แล้วครับ หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับ เกียร์เครื่องกล่อง อี ซี ยู นะครับ ผมช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปี เงื่อนไขฟรีดาวน์ที่SHALEECARสำหรับสองคันนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไร ไม่ติดเครดิตบูโรหาเราที่แรกไม่ติดแท็กซิ่งไม่มีการสืบค้นประวัติตัวเองนะครับ อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ฟรีดาวน์เงื่อนไขที่ผมพูดเอาไปเลยนะครับ ผมจัดให้นะครับผมนะ ช่วงนี้แบบต้องการนะวันมากไปดูโครงสร้างกันนะครับ
เนาะ
ดูโครงสร้างด้านหน้ากัน
ตามลูกค้าแหละอ่ะ
ไม่จำกัดจำนวนปะอย่างนี้ได้ปะรับสมัครลูกค้าไม่จำกัดจำนวนนะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่จำกัดอาชีพนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีซื้อคนเดียวได้นะครับผมนะ ถ้าอายุงานเกิน หนึ่ง ปี อ้าวดูโครงสร้างด้านหน้านะครับ อย่างที่ผมบอกบล็อกเครื่อง สองจุดแปด กับ สองจุดสี่ เท่ากันนะครับ มันต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ บี เอส เหมือนเดิมนะครับ มีให้นะครับ แบตเตอรี่จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ หม้อน้ำเดิมโตโยต้านะครับ แต้มสีโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะครับ สัญลักษณ์ R สัญลักษณ์ L ทุกอย่างเดิมดีครบนะครับ โลโก้โตโยต้าแผ่นเบสครบ นี่ มีความรู้นะเนี่ยบอกแล้วเนี่ย ถ้าเป็น สองจุดแปด เนี่ยผลิตเดือนสิงหาแน่นอนจริงๆเออ
ของแท้ของแท้
แน่นอนจริงๆนะครับอ่ะทั้งห้าท่านนะครับ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะครับ ไม่ผิดหวังซื้อใช้เองก็ได้นะครับ แนะนำก็ดีนะครับผมอยากได้อะไรSHALEECARเขาจัดให้ การันตีรถสวยทุกคัน การันตีรถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่ใช่รถหลุดจำนำเอกสารสิทธิ์ทุกอย่างตรวจสอบได้ สดจัดตัดผ่อนทักมานะครับ การันตีพร้อมพุ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง Z Edition ปี หกสาม เลขไมล์ ห้าหมื่น โล แต่จดทะเบียนจริงปี หกห้า นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาประเมิน สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ ขาย สามเก้าเก้า นะครับผมนะ ใครที่สนอกสนใจเข้ามาดูตัวจริงได้ รถกระบะมีให้เลือกเยอะจริงๆ ดูดิ ดูเลยนะครับ อีกตัวหนึ่ง J พัทนะครับ ตัวนี้ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ได้ตัวปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด โดยประมาณดูจากกระจังหน้านะครับผมนะ นี่นะครับวีโก้ก็ยังมีอยู่นะครับ ค่างวดประมาณ เจ็ดพัน นะครับ หกเจ็ดพัน ได้อยู่นะครับ X Series นะครับ สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ หน้าใหม่ปี หกสาม หกสาม หกสี่ จะเป็นหน้านี้แล้วนะครับ ค่างวดประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ หรือจะเป็น All New หัวกระสุนนะครับ เครื่องเสียงเต็มลำ จัดทรงแต่งหลอกกดโหลดมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่แมปนะ ไม่ได้อุดนะครับ เครื่องเดิมนะครับ การันตีเดิมแต่ท่อนะครับ คันนี้ค่างวดประมาณ เจ็ดพัน โดยประมาณฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ หรือจะเป็น X Series เออ X Series เรามี ห้าแปด ห้าเก้า วะ สามแสนกว่าบาท จนถึง สี่แสนนิดๆสำหรับแคปนะครับ มีสีขาว สองคัน แล้วก็สีดำไมล์พัน ไมล์หลักพันโลนะครับ อ่า อันนั้นหน้าใหม่นะครับ ปี หกห้า มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เลขไมล์หลักพันนะครับผมนะ มีนะครับสำหรับ X Series นะ อ่ะ Isuzu นะครับ หน้าใหม่นะครับ มีสีขาวสีดำที่ไม่ใช่ X Series นะ เป็นตัว L ตัว S นะครับ ราคา สี่แสนนิดๆนะครับ ค่างวดประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ สนอกสนใจ ทักข้อความเข้ามาอยากได้รถรุ่นไหนนะครับ แอดมินพร้อมให้บริการตอบแชทได้เลยนะครับ ตอบได้ทุกข้อสงสัยนะครับผมนะ ปรึกษาฟรีไม่คิดเงินนะครับ ทำได้ก็คิดตังค์ฟรีดาวกับฟรีดาวไปดิเนาะใช่ไหมไม่มีเหตุผลอะไรผมไม่เก็บเงินลูกค้าอยู่แล้วนะ ดอกเบี้ยลูกค้าก็จ่ายที่ธนาคาร พวกผมช่วยดูเงื่อนไขให้นะครับ ออกง่ายออกยากว่าการตามลักษณะอาชีพนะครับ ติดขัดตรงไหนคุยเรื่องจริงนะครับ เอาความจริงมาคุยกันแล้วผมจะได้ช่วยท่านถูกนะครับ ไม่ใช่ให้ผมไปรู้เองนะมันแก้ลำบากนะครับ เอาอีกตัวหนึ่งกระบะนะครับ ใครที่ตามหากระบะผ่อน สี่พัน ห้าพัน เอาไปใช้งานก่อนเนาะไททัน มิตซูบิชิไททันนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีเครดิตดาว สองหมื่น ผ่อน สี่พัน สามพัน กว่า สี่พัน มีเครดิตจัดเกินได้นะครับผมบอกแค่นี้ค่างวด สี่พัน เหมือนกันนะครับรถ สี่พัน ถ้าเป็นรถกระบะน่าจะมีคันเดียวนะครับแต่ถ้า ห้าพัน ได้ไททันยกสูงแล้วนะ มีนะครับมีนะครับ กระบะฟอร์ดนะครับแคปออโต้หายากๆนะครับนี่หน้าใหม่ปีสิบแปด หน้านี้น่าจะปีสิบแปดเนาะ อ่าตัวนี้นะครับแคปออโต้นะ แคปออโต้ค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทนะฝากไปด้วยฝากไปด้วย อัปเดตวันนี้มาสายกระบะเหรอ
ใช่แล้วอยู่อยู่สาขากระบะก็ต้องอัปเดตกระบะ
เหรอ อัปเดตรถเบนซ์ได้ป่ะสาขาเนี่ย นี่นี่ฟอร์ดอีกตัวหนึ่งฟอร์ดค่างวด หกพัน นี่ฟอร์ดค่างวด หกพัน หน้าใหม่แล้วด้วย
รีโว Prerunner สี่ประตูสีดำ
มีปีหนึ่งแปดพี่ ห้าแสนสามหมื่นกับ ห้าพัน บาท ไปดูเลยไม่ต้องดูแล้วข้างในนะมีคนถามแล้วไง หน้าม้าปะเนี่ย
ไม่น่ามา
<laughs> หยอกหยอกลูกค้าสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
กัญญาลักษณ์เงินอะไรเนี่ย
ฮะ รีโวนะครับ
รีโว Prerunner สี่ประตูสีดำ
ดูลายอยู่วีโก้ค่างวด หกพัน ลูกค้าวีโก้ หกพัน แชมป์เนอะแชมป์เนอะแชมป์สี่ประตูเกียร์ดารถเดิมลำปางนะครับผมนะ
ดูด้วย
ท้ายทายว่าเราจะเปิดรถได้ไหม
ไม่ได้ ที่นี่เขาชอบล็อกประตู
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เขาชอบล็อกประตู
เนี่ยฟอร์ดค่างวด เก้าพัน นะครับฟรีดาว รีโวสี่ประตูอันนี้เกียร์ดาปะ
ออโต้หรือเปล่า
เออนี่เกียร์ออโต้ ค่างวดหมื่น นะครับ
อ่ะ
ฟอร์จูเนอร์ค่างวดหมื่นหก ฟรีดาว สองจุดแปด โฟร์ ไม่หกหมื่นนะครับคันนี้ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับกระจังหน้าปีหนึ่งแปดได้ตัว E มานะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับที่สำคัญนะครับ แม็กแตงยางใหม่นะครับรถล็อก
เฮ้
ต้องเดินไปเอาอ่ะ เออ ต้องเดินไปเอาอ่ะ
อ่ะให้ดูภายภายนอกก่อนก็ได้เผื่อใคร
ไหนๆก็ลูกค้าจะดูแล้วไงรอกันเอาวนไปอามพูดไปมึงอะ
เอาไม้มาสิ
เอาแล้วเอาขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ยอีพัทมาเนี่ย
โอเค ฮะ
อีพัทนะเนี่ยมีกล้องหลัง
อ่าตัวนี้เป็น e พัทนะครับเพราะว่าเขาได้กล้องหลังด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสักครู่นะครับอ่าเดี๋ยว เซลล์ปอนนะครับไปเอากุญแจมาให้นะครับจะได้ดูภายในเนาะนี่แม็กไลเนอร์นะครับผมคือคันนี้มันพิเศษก็คือได้ชุดแต่งมาแล้วก็คือแบบเปลี่ยนล้อแม็กแล้วได้ยางใหม่ไปเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ เช้งมาแล้วนะครับคือก็คือเป็นหน้าใหม่แล้ว แล้วก็ได้ไฟตัดหมอก ได้ไฟ แอล อี ดี แล้วก็มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับผมนี่ด้านบนเนาะเวลาขับกลางวันนะครับ ก็จะมีไฟออกให้ด้วยนะครับผมนี่ อ่ะ
พูดให้มันมีเรี่ยวมีแรงหน่อยดิทำไมต้องถนอมเสียงพูดกันเบาๆเลยว่าไม่ได้ยิน นะครับมามาดูออปชั่นกันครับลูกค้าตัวนี้ปีหกหนึ่งนะครับจดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผมเออ E พัดจริงๆว่ะ แอดมินลงเป็นตัว E อะนะครับด้อยค่าน้องซะงั้นนะครับ เอ้า ท่อที่ไม่เหมือนเดิม เฮ้ยแต่งแม็กมาแล้วนะครับใส่แม็กมาแล้วนะครับ เดินท่อมันหน่อยนึงนะครับหน้าจอเป็นแบบระบบทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ไม่มีเนวินะครับมาพร้อมกล้องถอยหลัง นี่จากการระย้ายด้วยตื่นเต้นกับกล้องหลังแล้วทุกวันนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้นละ นะครับ อีพัท สองจุดสี่ นะครับปีหกหนึ่ง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดประมาณ เก้าพัน นะครับ เน้นซื้อคนเดียวผมไม่เน้นค้ำเจ้าของกิจการซื้อได้นะครับขออายุกิจการต่อเนื่องเกินหนึ่งปีนะครับสนใจทักฝากเบอร์โทรไว้ได้นะครับเดี๋ยวปอนโทรคุยรายละเอียดให้นะครับภายในของเจ้า อี พัทตัวนี้นะครับให้ตากล้องผมดูนะครับ ไม่โทรมไม่โทรม ไม่โทรมไม่โทรม
เดิมเลยเดิมเลย
เดิมๆนะครับ
เบาะแบบไม่มีริ้วรอยเลย ต่อให้เป็นเบาะผ้าก็จริงนะ แต่ว่าปกติเนี่ยพวกเบาะผ้าเนี่ยปัญหามันคือมันจะชอบเป็นคราบ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเบาะสวยเบาะเดิมแทบไม่มีคราบเลย
อืม อืม ไฟหน้าออโต้นะครับลูกค้าไฟหน้าออโต้นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับแอร์เป็นแบบ
นี่
manual นะครับสวิตช์หมุนนะครับเน้นใช้งานนะครับไม่เน้นฟังก์ชันแต่ฟังก์ชันที่ให้มาใช้งานได้จริงๆนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับมีกล่อง cool box ให้นะครับผมการันตีนะครับรถเดิมรถสวยรถดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันเลขไมล์แสนโลนะอ่ะบอกก่อนนะรถหกปีไมล์แสนโลนะ วิ่งมากวิ่งน้อยไม่รู้อะนะครับแต่ก็วิ่งอะ
ก็รถใช้งานปกติอยู่แล้ว
เออรถกระบะพี่
ค่ายนี้เขารถใช้งานอยู่แล้ว
เออไม่เหมือนบางที่นะพี่จะไม่เท่าไหร่อย่างงี้เนาะ <laughs> พี่จะไม่เท่าไหร่อย่างงี้เนาะ นะมาดูความเดิมของเจ้าตัวนี้นะครับฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับผมนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับคานหน้านะครับหม้อน้ำเดิมนะครับสัญลักษณ์ R สัญลักษณ์ L นะครับ แผ่นเพจเดิมมกมีให้รอยไม้กวาดโรงงานนะครับอยู่เดิมอยู่ดีอยู่ครบนะครับฝากระโปรงซูมไปที่ฝากระโปรงนะฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยขัน นะครับนี่การันตีด้านหน้าเดิม
มีแต่รอยฝุ่นนะจ๊ะ
ครับผมนะ ถ้าจะได้สั่งกายนายไม่อยู่นะ ก่อนออกล้างสปาขัดเคลือบให้นะครับลูกค้าแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ลูกใหม่รับประกันการขายหนึ่งปีส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับหรือเรื่องฟรีประกันมาเยอะหนึ่ง นะ สนใจฝากเบอร์โทรติดต่อไปได้นะครับนะอยากได้เป็นรุ่นไหนทักเข้ามาสอบถามกันได้รถกระบะรีโวเรามีให้เลือกเยอะจริงๆมือไหนซื้อมาทุกรุ่นทุกสีแล้วนะแคปออโต้มีตั้งแต่ปีหกสี่ยันถึงปีปีอะไรนะ หกหนึ่งบะ หกหนึ่งถึงหกสี่นะครับมีหน้าใหม่มีหน้าเก่ามีหน้าสองมีหน้าสามมาเออ
ใช่
นะครับผมนะแคปออโต้นะ รีโวสี่ประตูมีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะครับมีตั้งแต่ตัว E E พัท สองจุดสี่ นะครับ สองจุดแปด โฟร์ ก็มี สองจุดสี่ โฟร์ ผมก็มีใน สองจุดสี่ โฟร์ นี่นี่นี่คันนี้ สองจุดสี่ E โฟร์ wheel ได้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่างวด หนึ่งหมื่น กับหลักร้อย ออกใหม่ออกเป็นล้านดาวเป็นแสนผ่อนเท่าผม
คันเมื่อกี้เท่าไหร่นะพี่
ห้าสามห้า
อ่า
ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่างวด เก้าพัน นะครับนะ ค่างวดไม่เกินหมื่นแน่นอนนะครับอยู่ที่ ประกันชีวิตและเครดิตของลูกค้านะครับแต่เดี๋ยวผมสัญญาผมทำให้ฟรีดาวแน่นอนนะครับคันนี้ สองจุดสี่ อี โฟร์ นะครับออปชั่น เออมันมีโฟร์แหละมันเป็นระบบ diff lock
ใช่
เปิดได้ปะเนี่ย ได้ดี ได้ฟรีได้ฟรีเฮ้ยไม่เจ็ดหมื่นโลอะคันนี้
แต่เปิดเมื่อกี้ปะเนี่ย
เนี่ยไม่เจ็ดหมื่นโลนะครับมีหน้าจอ touch screen ให้ อืมนะครับ
ใช่นี่โฟ
โปรโปรแท้เนี่ยหมุนได้เนี่ยหมุนได้นะ นะครับ
ไหนไปหมุนเล่นเหรอ
นี่มีตัว ล็อกเฟืองให้ด้วยนะครับ
อ่า
Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะครับการันตีรถสวยรถเดิมนะครับเดิมยันฝุ่นนะบอกเลยครับนะ
ล้างหน่อยล้างหน่อย
เออล้างให้เดี๋ยวล้างให้โอ้โหพี่นะตากแดดตากฝนตากลมนะครับฝากไปด้วยนะครับวันนี้ก็มาสายรถกระบะกันแล้ว ถ้าเป็นรีโวนะครับ ค่างวดเริ่มต้นที่ หกพัน นะครับ หกพัน บาทมีนะครับรายได้พนักงานประจำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำขออายุงานเกินหนึ่งปีนะครับไม่เกี่ยงอายุนะครับตามทุกตามกฎหมายธุรกรรมเกินยี่สิบปีนะครับแต่ไม่เกินหกสิบห้านะครับซื้อคนเดียวได้ไม่ค้ำประกันนะครับที่เราไม่เน้นค้ำไม่เน้นเอกสารยุ่งยากวุ่นวายนะครับเรื่องไฟแนนซ์เดี๋ยวเราช่วยดูให้ สนอกสนใจเป็นรถรุ่นไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามได้ไม่ได้มีเฉพาะรถกระบะให้เลือกนะครับรถเก๋งเก๋งเล็กเก๋งผ่อนเบานะครับดูเห็นป่ะเขากำลังปรึกษาปัญหาชีวิตกันอยู่นะครับแต่ละท่าน ช่วงนี้นะเหนื่อยเหนื่อยกันไปสู้ๆฮะ
มรสุมชีวิต
สู้กันครับลูกค้านะ ต้องสู้เท่านั้นเราถึงจะรอดนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผ่านพ้นวิกฤตกันมาแล้วตอนนี้ ฟ้าหลังฝนนะครับแดดแรงเสมอตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ร้อนร้อนมากนะครับอยากจะไลฟ์สดนานนะแต่กลัวเครื่องน็อกนะครับเป็นเป็นบ่อยหลังจากที่ฝนตกแล้วแดดออกสักพักก็จะเข้าหนาวแล้วเข้าสู่หน้ากรอบหน้าโกยของพวกเราแล้วนะครับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับเงินสะพัดแน่นอนนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแวะมาเที่ยวเชียงใหม่นะอยากหารถมือสองนะครับแนะนำที่ SHALEECAR แบรนด์หลักเป็นร้อยนะครับราคาดีสมเหตุสมผลนะครับมีการรับประกัน เข้ามาเยี่ยมชมเราดูได้นะครับอ้าวฝาก SHALEECAR ไว้ด้วย สาม สาขานะครับ เปิดทำการทุกวัน แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะครับส่วนอกสนใจอยากได้รถรุ่นไหนทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ผมและน้องอาร์มไปก่อนแล้วกัน